สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับผมนายเศรษฐพงศ์พิงคารวัฒน์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของน้ำกันสถานการณ์น้ำนะครับของในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็คือว่า วันนี้นะครับที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด เรานะครับ ออยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าห้า เมื่อเวลา หกโมงเช้านะครับก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ยี่สิบหก เซนติเมตรนะครับ ก็จากการขึ้น ของระดับน้ำที่สถานี เอ็ม เจ็ด นะครับจะเห็นว่าวันนี้ มันเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะครับนั่นคือนิมิตหมายที่ดีนะครับจากการตรวจสอบข้อมูลของสถานีวัดน้ำต่างๆนะครับตั้งแต่ลุ่มน้ำมูลตอนบนนะครับก็เริ่มมีแนวโน้มในการขึ้นที่ลดลงแล้วครับบางสถานีก็เริ่มทรงนะครับนั่นหมายถึงว่าปริมาณน้ำที่จะไหลมาสู่จังหวัดอุบลนะครับก็เริ่มที่จะมีปริมาณลดลงนะครับเช่นเดียวกันกับแม่น้ำชีนะครับแม่น้ำชีก็เช่นกันนะครับก็เริ่มมีอัตราการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะครับมีการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงอย่างเช่นของที่อุบลเราเพิ่มขึ้นอาอาจจะชั่วโมงละสองเซนสามเซนปัจจุบันเช้านี้นะครับเพิ่มสามชั่วโมงสองเซนเท่านั้นนะครับ น้ำเราก็จะเริ่มลดในอัตราที่ลดลงแล้วนะครับครับส่วนประเด็นเรื่องที่มีคนสอบถามเรื่องของเครื่องผลักดันน้ำนะครับที่สะพานพิบูลมังสาหารจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเครื่องที่ว่ากรมชลประทานไม่ได้เดินเครื่องนะครับขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าผักตบชวานะครับที่ลอยมากับน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยฮะมาติดบริเวณที่ตัวเครื่องผลักดันน้ำนะครับเต็มไปหมดแล้วครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเกิดอาการร้อนนะครับอุณหภูมิสูงมากร้อนจนช็อตนะครับเราจึงมีความจำเป็นต้องหยุดเดินเครื่องนะครับในประมาณประมาณเวลาสัก แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเราจะหยุดเดินเครื่องเพื่อจะกำจัดผักตบชวานะครับตรงส่วนนี้นะครับเพื่อจะได้ให้เครื่องสามารถทำงานได้สะดวกเราจะต้องหยุดเดินเครื่องไปก่อนนะครับแล้วก็พอกำจัดผักตบชวาเสร็จเราก็เร่งเดินเครื่องต่อทันทีเลยนะครับเพื่อเร่งผลักดันน้ำนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีประชาชนแจ้งว่า ส่วนราชการขนย้ายเครื่องปั่นไฟบริเวณแก่งสะพือนะฮะหาดทรายแก้วนะครับขนย้ายหนีกลับนะครับขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับตรงนั้นไม่ใช่เครื่องปั่นไฟนะครับเป็นเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงหรือเครื่องไฮโดรโฟลนะครับ เนื่องจากเราติดตั้งที่บริเวณหาดทรายแก้วเนี่ยเจ็ดเครื่องหน้าพระพลาแก่งสะพือเนี่ยสามเครื่องทั้งหมดสิบเครื่องระดับน้ำได้เริ่มเข้าท่วมพื้นที่ตลิ่งบริเวณตรงอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับบริเวณนั้น ทำให้ระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นจนเกือบท่วมเครื่องสูบน้ำนะครับ ซึ่งเรามองแล้วว่าถ้าท่วมเนี่ยจะเกิดความเสียหายนะครับเราจึงมีความจำเป็นต้องขนย้ายนะครับในคืนวันที่สามนะครับเราขนย้ายนะครับเราถอนออกนะครับขนย้ายออกเราไม่ได้ย้ายไปเก็บหรือย้ายหนีนะครับ เราย้ายไปติดตั้งบริเวณฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำมูลนะครับอยู่ตรงแถวบริเวณวัดดอนธาตุนะครับเพื่อเร่งผลักดันน้ำให้ลงแม่น้ำโขงให้เร็วที่สุดนะครับส่วนที่สะพานโขงเจียมนะครับตามแผนเครื่องผลักดันน้ำเราจะติดที่นั่นประมาณสองร้อยเครื่องนะครับแต่เนื่องจาก สภาพปัจจุบันเนี่ยมีน้ำท่วมในทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้เครื่องผลักดันน้ำเช่นเดียวกันนะครับเราจึงขนย้ายมาได้ทั้งหมด เก้าสิบหก เครื่องซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราดำเนินการติดตั้งแล้วนะครับ สำหรับเครื่องไฮโดรโฟที่ โขงเจียมก็เช่นกันนะฮะสี่เครื่องเราก็ได้ติดตั้งและเดินเครื่องแล้วทั้งหมดนะครับต้องขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบถึงตรงนี้นะครับครับก็เราเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะครับในเรื่องสถานการณ์น้ำนะครับในวันต่อไปนะครับครับขอบพระคุณครับ
หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา